บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการขอดุอาให้เสียชีวิตในสภาพของผู้ศรัทธา ดุอานี้ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ได้ขอไว้ให้เราได้เป็นตัวอย่าง ควรที่เราจะอ่านดุอาบทนี้ อ่านดุอาบทนี้ว่า ฟาติรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ อันตะวะลี ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ตะวัฟฟะนีมุสลิมะ วะอัลฮิกนีบิศศอลิฮีน ความหมาย โอ้ผู้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน พระองค์ท่านคือผู้ดูแล ฉันในโลกนี้และโลกหน้า และได้โปรดให้ฉันเสียชีวิตในสภาพที่เป็นมุสลิม และโปรดให้ฉันติดตามบรรดาคนดีไปด้วยเถิด สุเราะห์อัลอะสุเราะห์ยูซุฟ อายะห์ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง เตือนฉัน อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์